ที่เขาเรียกไงรายได้ไม่สูง นะเพราะนั้นเขาก็ต้องพยายามประหยัด นะค่าใช้จ่ายเนี่ย นะข้าวเขาก็หรือข้าวโพดเขาก็ขายได้ราคาเดิมนะ นะซึ่งถ้าเผาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการเผาหรือจัดการกับซากเหล่านั้นนะ แต่ถ้าไม่ให้เขาเผาเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นขณะที่ข้าวข้าวโพด อ้อยเขาก็ยังขายได้เท่าเดิมอ่ะ อ้อยตอนนี้มีการจ่ายชดเชยให้ นะแต่ค่าชดเชยก็ไม่ได้มากพอ นะเพราะนั้น รัฐจะสนับสนุนหรือมีกลไกนะมีสร้างกลไกขึ้นมาเนี่ยที่จะ สนับสนุนอย่างไรที่ทำให้เกษตรกรเหล่านี้สามารถ ส่งต่อวัสดุที่เหลืออยู่เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ กลไกนี้ก็หมายถึงว่าตั้งแต่เรื่องการเก็บขนเพราะการเก็บขนนี่ค่าใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเขาทำไม่ได้นะครับ และไม่เผาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะให้เขาทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นจะจะทำยังไงที่จะทำให้เกิดกลไก ที่ มีการเก็บขน แปรรูปแล้วก็นำส่งเอาไปจำหน่ายต่อยอดให้กับทางผู้ใช้ประโยชน์ซึ่งผู้ใช้ประโยชน์ปลายทางเนี่ยปลายทางมีอยู่ มีที่ทำกระดาษมีที่ทำภาชนะมีที่ทำไฟฟ้าพลังงานมีเยอะเลยแต่จะทำยังไงที่ให้วัสดุเหล่านี้ไปถึงมือผู้ใช้เนี่ย โดยที่ไม่เผา เกษตรกรทำเองโดยเฉพาะรายย่อยทำไม่ได้ รัฐควรจะสร้างกลไกตรงนี้ฮะที่ให้มันเกิดขึ้น เพื่อ จัดการกับพวกวัสดุเหล่านี้นะฮะแล้วก็ จริงๆอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะมีรายได้เกิดขึ้นได้แต่มันต้องเป็นรายใหญ่ไม่ใช่รายย่อยที่เอาไปเก็บขนแล้วทำให้พวกวัสดุเหล่านี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้น จากที่เป็นฟางอ่ะพอเราสับย่อยมันอัดเม็ดมันกลายเป็นเชื้อเพลิง ราคามันเพิ่มขึ้น นะแล้วส่งต่อไปให้คนใช้ประโยชน์ อันนี้เราจะได้ทั้งในเรื่องของการกำจัดพวก เศษวัสดุต่างๆปัญหาฝุ่นควันก็ไม่มีนะครับแล้วในที่สุดแล้วถ้าเอาไปใช้พลังงานเนี่ยช่วยโลกร้อนอีกด้วยเพราะว่าเราไปลดการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิลลงใช่ไหมฮะพวกนี้ ตรงเนี้ย ใครจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นผมก็ยังมองว่า รัฐควรจะเป็นกลไกตัวหนึ่งที่สร้างให้มันเกิดแต่ไม่ใช่ไปทำเอง นะสร้างขึ้นมาแล้วหา คนอื่นมาทำสนับสนุน ถ้าหากทำแล้วมันไม่ได้กำไรเงี้ยขาดทุนเนี่ยรัฐมีกลไกอย่างอื่นอีกมีเครื่องมืออย่างอื่นอีกที่จะช่วยได้เช่นเรื่องภาษี อ่า เวลาคนเข้ามาบริหารจัดการในเรื่องเศษวัสดุถ้ามีค่าใช้จ่ายแล้วอยู่ไม่ได้เนี่ย ภาษีรายได้ ลดลงได้ไหม เราลดภาษีรายได้เนี่ย เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจนะหนูนู้นอย่างเงี้ยไปเที่ยวเนี่ยบอกเอามาหักลดหย่อนภาษีได้แต่เนี่ยไม่มีอ่ะ ทำไมล่ะคนที่ทำธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาถ้าเขาทำแล้วมันไม่กำไรมันขาดทุนเนี่ยรัฐลดหย่อนภาษีรายได้ให้ได้ไหมแทนที่จะบอกเก็บเต็ม เพราะเนี่ยกลไกเหล่านี้รัฐมีอยู่ เอามาทำระบบ การบริหารจัดการวัสดุที่เหลือจากการเกษตรให้มันยั่งยืน นะแล้วมันอยู่ได้เกษตรกรก็ไม่ต้องมาแบกรับ ด้วยตัวของเขาเอง นะรัฐก็ไปช่วยเหลือได้ตามปกติ นะครับ
และแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
ยั่งยืนก็อย่างนี้ครับคือสร้างระบบให้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะอยู่ต่อของมันไปเองถ้าหากไอ้กลไกการบริหารจัดการไอ้เศษวัสดุเหลือจากการเกษตรเนี่ย มันยั่งยืนแล้วอยู่ต่อได้มันก็จะไปเรื่อยๆของมันทำเป็นเชิงธุรกิจ อาจจะไม่ได้บอกว่าต้องมีผลกำไรมากมายแต่เชิงธุรกิจเพื่อสังคม นะครับ
เอ่อ ปรากฏการณ์ inversion นะครับ คือตามปกตินะครับ อุณหภูมิจะลดลงความตามความสูง อย่างเช่นเวลาไปเที่ยวภูเขาสูงสูงอุณหภูมิจะลดต่ำลงถูกต้องไหมครับตามความสูง แต่ว่า inversion มันกลับตรงกันข้าม คือค่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นตามความสูง แปลว่าไอ้ข้างบนนี่กดลงมา ทำให้อุณหภูมินี่สูงขึ้นนะครับ เราเรียกตรงนี้ว่า inversion เหมือนกับเพดานของเราใช่ไหมฮะเดิมมันกดทับต่ำลงมา เพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ที่เหลือมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์ inversion ตัวนี้นะครับ มีผลกระทบต่อปัญหาฝุ่นในกรุงเทพมากทีเดียว ครับ
มันมีผลยังไงบ้างคะ หมายถึงว่าพอมันเป็น inversion ตัวนี้ค่ะ
ครับ โอเค
จะทำให้ฝุ่นมากขึ้นยังไง
โอเคครับ ครับเอ่อวันใดที่มี inversion ก็คืออย่างเช่นเพดานห้องของห้องนี้ใช่ไหมครับ ลดต่ำลง เพราะฉะนั้นทำให้เกิดพื้นที่ที่จะรับฝุ่นเหลือลดน้อยลง ก็ทำให้ฝุ่นเข้มข้นขึ้น ผมเฝ้าติดตามมาหลายปีแล้ว ถ้าวันไหนมีปรากฏการณ์ inversion เมื่อไหร่ปั๊บฝุ่นเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นตามอีกอันหนึ่งก็คือลม ถ้าลมแรงมันจะพัดกระจายไปหมด ถ้าลมอ่อนเมื่อไหร่ปั๊บมันก็จะการสะสมตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สองกรณีตัวนี้สำคัญมากก็คือทั้งลมและก็ทั้ง inversion เป็นตัวแปรที่สำคัญ ส่วนตึกสูงต่างๆ เป็นทุกวันมีอยู่แล้วนะครับครับ
เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
อะไรที่มันควบคุมไม่ได้เป็นธรรมชาติ
งั้นสองสามตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวบ่งบอกค่าของฝุ่นที่เราต้องทราบใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องคือหนึ่งขออนุญาตเรียนทีนะครับ มีปัจจัยมีสี่อย่าง คือแหล่ง พวกเราต้องช่วยกันคุมให้ได้ สองก็คือลม อันนี้เป็นธรรมชาติ สามก็คือค่าเสถียรภาพอากาศหรือ inversion inversion คือหน้า ฤดูหนาวมาเมื่อไหร่ปั๊บ อากาศเย็นจะหนักสมตัวใช่ไหมครับ ส่วนตัวที่สี่คือค่าความสูงของตึกรามบ้านช่องภูเขาสูงๆเนี่ยสี่ตัว ลม inversion ความสูงของตึกภูเขา ทำควบคุมไม่ได้เป็นธรรมชาติ ส่วนแหล่งกำเนิดเราพวกเราต้องช่วยกันคุม ตัวนี้นะครับที่เราคุมได้ครับ
สุดท้ายนะคะเอ่ออาจารย์บอกว่าความหนาวจะมาอีกระลอกหนึ่ง
ครับ
เออฝากเตือนประชาชนให้ป้องกันกันยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อก็คิดว่าประมาณสักยี่ยี่ห้ายี่หกยี่หกใช่ไหมยี่หกยี่หกยี่เจ็ดเวลาที่ลมหนาวมาพวกเราชอบใช่ไหมครับลมหนาวมาถ้าลมหนาวมาสังเกตดูว่าถ้าลมช่วงลมหนาวลงมาลมจะพัดแรงถูกต้องไหมครับลมพัดแรง ส่วนใหญ่บ้านเราผมทำสถิตินะประมาณสองวัน พอหลังจากนั้นอ่ะเริ่มอุ่นเมื่อไหร่ปั๊บลมจะอ่อนพอลมอ่อนแล้วไอ้ฝุ่นมันก็จะสะสมตัวกัน นะครับแก้ไม่ได้
ป้องกันยังไงบ้างคะหมายถึงต้องใส่แมสตลอดเวลาหรือปฏิบัติตัวไงอยู่บ้าน
ครับ คือจริงๆแล้วนะฮะก็ ใส่แมส อีกอย่างนะครับไม่สมควรไปออกกีฬากลางเอ้ยไปออกกำลังกายกลางแจ้งขอให้งดเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับก็ผมอยู่ทางเหนือเนี่ยก็จะห้ามเลยห้ามออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ในบ้าน แล้วถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ เปิดแอร์เลย เปิดปิดหน้าต่างเปิดแอร์เลยเป็นการ save แล้วก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมครับปัจจุบันใช้ประโยชน์เครื่องฟอกอากาศเลยครับหรือไม่ไหวจริงนะเห็นไหมพระเทพหรืออะไรพวกนี้เรามีมุ้งปลอดฝุ่นนะ มุ้งปลอดฝุ่นนะครับหรืออย่างก็อยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วก็เป็นไปได้นะผมแนะนำเนาะทำเป็นฝอยน้ำพ่นต้นไม้ให้ชื้นอยู่ตลอดเวลาและที่เวลาดีที่สุดคือสิบโมงเพราะว่าทางอุตุ ความกดอากาศจะสูงสองรอบก็คือสิบโมงเช้ากับสี่ทุ่ม ส่วนความกดอากาศต่ำก็คือสี่โมงเย็นกับสี่โมงกับ กับสี่โมงเช้าสี่โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นสิบโมงเช้าสิบโมงเย็น สิบสี่โมงคืนเนี่ย มันจะเยอะเพราะอากาศกดลงมานะครับก็ฝากเตือนอยากรดน้ำพ่นน้ำ เอาสิบโมงนะครับเวลาดีสิบโมงครับ <laughs> ช่วยกันนะ
คุณค่ะอาจารย์
คือให้คนช่วยกันนะ
ถามหน่อยตอนนี้
ได้ค่ะ